สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาแบบแอร์โฮสเตส แบบสาวเรียบร้อยแล้วกัน โย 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 วันนี้มาแบบสาวขี้เมาแล้วกัน ได้ไหม
ได้มากค่ะ
ชุดจากใครลูก
อะไรคะ
ชุดจากใคร
ชุดจากพี่กันค่ะขอบคุณพี่กันด้วยนะคะสวยมาก
ชุดจากพี่กันนะครับ สวยมากสีแดงพี่น้องงดสีแดงก็ได้ช่วงนี้ปะเนี่ย หาสีใหม่ไม่แน่ใจก็สีแดง
สีแดงไม่หาชุดเอาจ้ะ
สีแดงไม่หาชุดแล้วล่าสุด
แต่ว่าตอนนี้โตเกียวมิวสิคก็คือ
แดงหมดค่ะล่าสุด อันนี้ก็ชุดแดงเนาะ
สวัสดีครับเห็นกล้องสวัสดีด้วย
ไม่แดงไม่มีแรงทำงาน
มาลงมาลงมา
อันนี้ก็ชุดแดงไหมพี่แกม ชุดแดง หันออกลูกหันออก วันนี้นะครับเราก็ ใส่ชุดสีแดงแรงฤทธิ์เหมือนเดิม
ใช่แล้วค่ะ
งานรับเชิญอยู่ไหนกันลูก
งานรับเชิญอยู่ที่ศรีสะเกษค่ะเป็นลานเหล่าของคุณต่อ
วันที่21นี้นะครับผมทุกคน
เจอกันค่ะ
วันที่21นี้เจอกันนะครับผมอยู่ที่ ศรีสะเกษนะครับผมต้องจำซื้อร้านมาได้เว้ย
จำซื้อร้านมาเลยเอ้า มาก่อนแป๊บเดียว
ขอดูชื่อร้านแป๊บ
ซื้อร้านแป๊บ
ทำไมเวลาพี่เพลงทำ
โรงเหล้าทำมือ
ฮะ
โรงเหล้าทำมือ
ลงเล่าทำมือนะครับผมศรีสะเกษเจอกับน้องเพลงได้นะครับผมพี่น้องงานรับเชิญ21นี้นะฮะ
โอเคค่ะขึ้นเวทีก่อนนะคะ
ไปลูกไปไปขึ้นเวทีไปแลน เร็วเพลงเร็วเร็วเร็ว
แค่แอนอยู่คุณเตอร์
ไป ก็สวยไง คนสวยเขาจะมาของสายไฟเนี่ย ไป ความสวย โอเคพี่น้องเดี๋ยวดูตามคุณเวทีแล้วนะฮะ
โตเกียวแคนดี้